สวัสดีครับน้องรักวันนี้พี่ก็จะมาสอนทำเบ็ดออโรรานะครับเบ็ดเรืองแสงนะครับก็วิธีแรกก็มาซื้อ Aurora Totem ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ากดซื้อไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้ซื้อนะครับแล้วก็กดใช่ไปเลยนะครับเสียไป ห้าแสนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ช่องก่อนนะครับแล้วก็ดึงมาได้เลยนะครับนี่ได้มาละโทเทมออโรรา ต่อไปก็จะเป็นการซื้อโทเทมที่เสกให้เป็นตอนกลางคืนนะครับ ชื่อมันจะชื่อเอ่อเลื่อนลงมาแถวๆจากข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยโซเดียมอะโซเดียมโทเทมนะครับซันเดียมโทเทมนะครับ โอเคก็ซื้อไปนะครับราคา สองพัน นะครับ ถ้ากดใช้ปุ๊บมันจะเป็นตอนกลางคืนเลยนะครับผมก็จะใช้ไปเลยนะครับ โอเคใช้แล้วแล้วก็มาที่เกาะนะครับเลือกเกาะนะครับ ให้เราไปที่ เกาะเวอร์ติโก้นะครับอ่ะเกาะนี้นะแล้วก็ teleport ไปเลยนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงร้านขายปลาตรงนี้นะครับ ร้านขายปลาหรือร้านอะไรสักอย่างแล้วก็กดใช้โทเทมออโรราได้เลยนะครับแค่นี้ก็เบ็ดขึ้นมาแล้วก็สามารถไปซื้อได้เลยนะในราคา เก้าหมื่น บาทนะครับ โดยคร่าวๆก็ต้องเตรียมเงินไว้สักประมาณ หกแสน นะครับอืม หกแสน ก็ได้มาแล้วนะครับเบ็ดออโรรานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ใช้ฟาร์มได้ปกติเลยนะครับผมก็จะลองฟาร์มดูนะครับโอเคประมาณนี้นะลิงก์สคริปต์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครทำไม่ได้ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละบ๊ายบาย